สวมีอะไรกันนะ เอฟ ซี วันนี้เราจะโชว์เสื้อฮะ เสื้อสวยไหม เดี๋ยวเรามาดูเสือได้ทุกสีเลยนะฮะ เดี๋ยวให้เสื้อ ให้เสือเปลี่ยนเสื้อทุกตัวเลย นายแบบ
พี่เสือนั้นนะฮะน้ำหนัก
ไซส์เอ็กซ์ แอล โอ้มาแล้วไซส์ เอ็กซ์ แอล โอ้โหนายแบบของเรา
พี่เสือหนักหกสิบเก้าคุณผู้ชม
อ่ะเปิดกระจกหน่อย
หนักหกสิบเก้าสูงร้อยหกสิบเก้านะ
พอดีเลย
โอ้โหดู
ตึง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 
มัน เสือบอกว่าจะไปตัดผม
อันนี้ อันนี้สีม่วง
ตึงตึงตึง
หลับ
สีม่วงมาแล้วตัวแรก
ตึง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 
นายแบบ
โอ้โห นายแบบ
นาย
ตึง
มาแล้ว
แบบ
ตะลึงตึงตึงอ่ะ
นายแบบ
เดี๋ยวถอยกล้องไปอีกนิดนึงเอากล้องหลัง
อ้าว นายแบบเรา โชว์เสื้อนะ
มันโอเคไหมตำแหน่งตำแหน่งกล้องที่เราตั้งอ่ะ
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะเอฟซี
โอเค โอเค
อันนี้คือวันเสาร์สีม่วงนะครับคุณผู้ชมนะฮะพี่เสือสูงร้อยหกสิบเก้าหนักหกสิบเก้านะฮะ
นายแบบของเรา อืม
อืม
ค่ะ
ก็เลือกไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ
เออ
ตอนเป็นแขนสั้นอันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะแขนสั้นกับแขนยาวเนี่ยไซส์จะมีความต่างกันหนึ่งเบอร์นะฮะอย่างพี่เสือใส่เบอร์ L ตอนแขนสั้นนะฮะแต่พอเป็น เอ็กซ์ แอล เอ่อพอเป็นแขนยาว
อืม
นะให้ขยับอีกหนึ่งเบอร์คือ เอ็กซ์ แอล นะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะท่านใดที่ใส่ L อยู่ตอนแขนสั้นเนี่ยตอนถ้าใส่แขนยาวปุ๊บให้ขยับมาอีกหนึ่งเบอร์เนาะนะฮะเพราะว่า
เอ็กซ์ แอล
ไซส์ของเสื้อนี่นะฮะจะไม่เท่าเดิมนะเพราะความต่างของผ้านะครับผมเป็นความต่างของผ้านะฮะ
อืม
เราต้องใหญ่กว่า
นี่คือวันเสาร์เนาะนะสีม่วงนะฮะคุณผู้ชมนะครับ
อ้าว
คุณแม่ซูซาน่าบอกว่าแอนสวัสดีด้วย
อ้าว
ประตูนะสีอะไรอยู่กับบันไดอะไรนะฮะอันนี้เขียนว่าอะไรครับ
อันนี้เขียนว่าบันไดแห่งเทพรักษาและโชคลาภสี
นี่นะฮะ
ม่วงวันเสาร์
สีม่วง
ครับผมนะ
อ่านี่นะคะ
โอ้
โอ้โหหล่อมากเลย
บันไดแห่งเทพรักษาและโชคลาภนะครับ
โอ้ยคอยนั่งแล้ว คอยต้องขยับมานิดนึง
เออ
นี่คือวันเสาร์นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสือตำแหน่งมันไม่
อ่ะอ่ะต่อไปวันอะไร
ไปเปลี่ยนอีกไปเปลี่ยนสีอีก
อ่ะ ไปเปลี่ยน
ตึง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 
อย่าหมุนนะ อย่าหมุนล้มนะ
ตึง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 
อ่ะป้าเปิดแต่พันกันมาแล้ว
อ้าวของค่อย
มานั่งอยู่คนเดียว
โอ้ยวันอาทิตย์มาแล้ว โอ้แดงแดงนิดสวยมาก
นะ อันนี้คือวันอาทิตย์นะฮะมีเสาร์แล้วก็ต้องมีอาทิตย์นะฮะคุณผู้ชมนะครับ
ย่าทำไมของย่ามันไม่มันเห็นแต่นี้น่ะ
เออ งัดเอาขึ้นน่ะ
อืม
วันอาทิตย์นะฮะมาลุ้นกันว่า มาลุ้นกันว่า
จับ
เออเออ
วันอาทิตย์ข้างหลังจะเขียนว่าอะไรนะฮะ
จับไว้
เอามาหนึ่งสองสามหัน
แทนแทน
หนึ่ง
แดน
สอง
แอน
เออ
แอนเอาโอ้เวียนหัวเวียนหัว
อ่านได้ไหม อ่านได้ไหม
เวียนหัวแล้ว <laughs> เวียนหัวแล้ว
ได้ไหมแอน
ฮะ
สวยสวย
ไม่ข้างหลังข้างหลังยังไม่ได้อ่านเลย
อืม
หรือ
เออ
เอฟซีบอกว่าสวย
บันไดแห่งความเจริญรุ่งเรือง
โอ
อันนี้
้
นะคะ
คือวันอาทิตย์นะฮะ
อ่าเต้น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 
ตัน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 อย่าอย่า
แตนแตนแตนโอ้โหดูลีลานายแบบของเราฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เต้นเต้นเต้น
อย่าสะดุดขอบประตูล้มนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ตัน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 
อ้าวต่อไป เดินแบบ
ตึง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 
โอ้ สุดยอดเสือนายแบบ
ต่อไปสีอะไร
เออ
ต่อไปเป็นสีที่พี่เสือชอบที่สุด
มองไม่เห็นค่ะ
สีเหลือง
หมุน
อ้าว รู้ได้ยังไงเนี่ย
เอาก็วันวันเธอเกิดวันจันทร์นี่แล้ว เอฟซี
มาแล
ตันตั้นตัน
วเจน
มาแล
ตันตันตัน้ตันโอ
ตัน
วสีที่เสือชอบ
เสือพาไปชอบ้ที่สุดในโลกเลยนะก็คือ
โอ้โหดูหล่อมากหรอ
yellow นะฮะ
เออหล่อจริงๆ
คือสี yellow หรือ
Yellow
หล่อหล่อจริงๆ
สีเหลืองนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะฮะ เป็นสีเหลืองสดใส
เอา
เสือก็
นะฮะ
อ่
สนุกเป็นนะ
ผมนะ
าวังปู่ปาริจิตอ่ะ
เออ
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
ดูด้านหลัง
อ่าอ่าคุณ
ดูด้านหลังจะเขียนว่าอะไร
ข้างหลังจะเขียนว่ายังไง
สวัสดีค่ะ
เร็ว
อ้าว
เอามา
เร็ว
อ้าวอ้าว
เร็ว
ตันตัน
ตึง
หนึ่งสองสามโอ้โห
ตัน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  บันไดแห่งความสำเร็จ
บันไดแห่งความสำเร็จโอ
เอ้
้เนี่ยฮะ
ทางตึง
บันไดความสำเร็จนะคะสีเหลืองนะคะทุกคน
นะฮะนี่คือสีเหลืองนะครับ ย้ำนะพี่เสือสูงร้อยหกกับหกสิบเก้าแล้วก็หนักหกสิบเก้านะฮะ เบอร์ เอ็กซ์ แอล นะพี่เสือใส่เบอร์ เอ็กซ์ แอล เนาะนะครับ
อ่าเอ็กซ์
ถ้าบางคนสมมุติว่าอ่าอวบกว่า
แอล
เสื้อสีเหลือง
ตึงตะลึงตึงตึงอะตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงเอาไป
อ่าผ่านไปสามวันแล้วสามสีฮะ
ผ่านไปสามสีสามวัน
เอ้ยดูสายตาดูสายเฮ้ย
ตึงตึงตึงสีชมพู
เฮ้ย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 ฟ้าฟ้า
ชมพูชมพู
ใครทายถูก
นี่ไง เอฟ ซี ทายถูก
เอฟซี
เอ
ได้ถูก
อเอฟ ซี ทายถูก
ได้คอนเทนต์แบบนี้ดี
แล้วก็ดาด้าทายถูกนะฮะ
อะไรนะวันศุกร์นะฮะเป็น
เออ
อ่า
ศุกร์สีฟ้านะฮะคุณผู้ชม
จ้า
ว่าสุกก็
อันนี้จะเป็นฟ้าที่
สุกก็สวยนะ
สดมากนะฮะ
เออ
ผสมน้ำเงินนิดนึง
มันเหมือนฟ้าอะไรรู้ไหม
เออ
ผ่านน้ำทะเล
ฟ้า
ฟ้าคราม
น้ำทะเล
ใช
ถู
่
ก
ใครที่ไปเที่ยวทะเลถ้าเจอเจอน้ำทะเลที่แบบ
ฟ้าน้ำทะเล
ค่ะ
ใสใสสวยๆเนี่ยจะเป็นสีฟ้าแบบนี้เนาะ
ค่ะเออ
มาลุ้นกันว่าข้างหลังเขียนว่าอะไรนะฮะ
เออแนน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 บันได
ว่า
บันไดแห่งความรักอะไรวะ
แห่งความรัก และ
โอ้
ความศรัทธา
โอ้โห
เออ
เอ้ย
บันไดแห่งความรักและความศรัทธา
นะคะเสื้อสวยเสื้อสวยนะพี่ตุ๊กตาแฟมิลี่นะฮะ
อ่ะอ่ะเดินแบบหน่อยสิเดินแบบหน่อยสิ
สวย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 
อ่ะตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตึง
อ่ะ ตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงเออโอ้โหฮะก็เลยต้อง
เดินไฟเรามันมืด
ต้องแบบ
เดินเหมือนนายแบบ
ไปหน่อยเนาะ
แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนะ
ตะวันนา
โ
จ้ะ
เดินเออ
ห
เอ้ยเอ้ยดูนายแบบเราเอ๊ะมันแต่นักเลงก็ไม่ใช่เอ้ยเอ้
เออ
อ่าคืนนี้เราจะไปดูคอนเสิร์ตอาร์มชุติมา
ย เอ้ยเฮ้ย
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
จุติจุติอามจุติอามจุติอาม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 โอ้โห
เอออ้าวองค์อิงเราไปไหนแล้วองค์อิงไปไหนแล้ว องค์อิงเรา
อ้ออ้อ
เอ้ยเอ้ย
ไปไหน อะไรเนี่ยอะไร
เอ้ยหัวหมุนไม่ตายถูก
มองเห็นด้วยเหรอ
เอ้ยสีเขียวสีเขียว
เห็นเหรอ
เขียวเอ๊ะเอ๊ะโอ้ยเขียวเหนียวซับ
ว้า ว
โอ้นี่แหละเป็นสีที่ชอบมาก
เขียวก็สวยมากนะเขียวอะไรรู้ไหม
โอ้ยสวยมากเลยเหมือนลอดช่องเลยอะ
สีเขียว
เสือเสือ
เขียว ไอ
ทำให้นึกถึงอะไร
เขียวเข้ม
เขียว
นะน้ำ
จังเลย
เขียวไอ้นั่นอะเขียว
เขียวเลยนะ
เขียวแมงลัก
หยกอ่ะ
หยกหยกหยกอะ
เหรอ
เออหยกที่แบบ
เขียวหยก
หยกอะ
ของมีค่านะที่เป็นเครื่องประดับที่เป็น
เออ ถูกถูก
เออนั่นแหละหยก
สีสี
คือ
ทั้งนั้นอ่ะ
เขียวเหนียวซับ
มันสวยมาก
เขียวมรกตเขียวหยกอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะสวยมากนะครับสีเขียวนี้นะฮะ
เออสวยจริงๆ อ่ะ
สวยสวย
สวย
สวยจริงๆ
สิ่งที่มีความโดดเด่นนะฮะของเสื้อแขนยาวคอปกคือเนี่ยนะครับนะฮะตรงตำแหน่งเศียรองค์ปู่เนี่ยถ่ายออกมาได้สวยงามมากนะครับคุณผู้ชมนะ
อืม ค่ะ
อ่ะมาดูข้างหลังนะเขียนว่าอะไรนะฮะ
อ่ะมาดูด้านหลังมาดูข้างหลังเขียนว่า
เอา
เขียนว่า
บันไดแห่งความสำเร็จเหมือนกัน
ได้ความสำเร็จเหมือนกันนะฮะ
นะคะใช่ค่ะอ่า
เสือ
เหนียว
นี่นะคะ
ดูที่
เหนียวซับนะค
เอฟซี
ดูที่
ส่วน
ะ
ดวงตา
ส่วนสีชมพูเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะใส่พร้อมกัน
สีที่เหลือ ถูกต้อง
โอ
นะฮะ
เออ
พรุ่ง้นี้ทุกคนได้เสื้อสีชมพูใช่ไหม
ใช่เราเอา
ได้
ได้ได้
ได้ใช่ไหม
สีชมพู
ได้ได้
ดาด้าเอาไหม
ได้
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 อ๋อ
โอเค
ได้
ได้
นะฮะพรุ่งนี้เรา
จะได้
โอเค
จะใส่สีชมพูพร้อมกันนะคุณผู้ชมนะฮะ
แล้วปุ๊ได้ไหมปุ๊ได้ไหมปุ๊เอาไหม
ได้สี่
ฮะ
ปุ๊เอาสีชมพูไหม
ได้ได้พูดก็ได้
โอ้
เสือ
พรุ่งนี้เรา
ดูตาองค์ปู่สิ
อืม
ตาเมตตามากเลยนะ
สวยเนาะ
ใช
ใช่อันนี้คืออย่างที่พี่เสือบอกแหละว่าเป็นจุดเด่นเนาะของภาพที่อยู่บนเสื้อเนี่ยนะครับ
ตาไม่ดุเล่ยนะ
อืม
ใช่
มองเห็นนะเสียนแล้วก็เห็นแววตาชัดมากนะฮะ
อืม
ใช่ค่ะ
ชัดมากเลย
เนาะเออ
ประมาณนี้นะฮะอย่าลืมสนใจเสื้อแขนยาวองค์ปู่นะ
ด้านหน้าเนาะ
เอฟ ซี บอกเสือแบ่งบองหนึ่งตัว
แปด เจ็ดวันแปดสีนะฮะ
แบงบองเหรอ
สีสวย
บองกับ
แปลว่า
ทุกวัน
พี่
อะไรนะแบงบอง
นะครับ
อ๋อ
บองก็คือพี่
เบอร์โทรเบอร์โทร
อืม
เบอร์โทรแอน
แบ่งพี่
ศูนย์เก้าสอง
ครับ
เจ็ดเก้าสี่
ครับผม
เจ็ดห้าสองหกค่ะ
ครับผมนะฮะ
ค่ะ สั่งซื้อได้ที่แอดมิน
เดินแบบก่อนเดินแบบก่อนต้องตะลึงตึงตึงมาก่อน
หรือ YouTube ได้นะ เดี๋ยวก่อน
ตึงตะลึงตึงตึงก่อน
เดินก่อนเดินก่อน
ตึงตะลึงตึงตึงเอามา
โอ้โหเดินก่อนนะ
มาจากไหน
อ่ะเดินแบบก่อนนะ เอฟ ซี
ตึงตะลึงตึง
นายแบบเนี่ยเดินมาสั่งตรงเลยนะฮะจาก
อ่ะอ่ะเขาให้เขาให้เต้นเขาให้เต้นอะไรนะ
สุรินทร์ สุรินทร์
เต้นหมูเด้งสิ
อือหืออ่ะเออเขาบอกให้เต้น
เต้นยังไงหมูเด้งอะ
ไม่ เอฟ ซี บอกให้เต้นยังไงก็ได้เต้นไปเอา
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งอ่ะหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งอ่ะหมูเด้ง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 เสือเด้ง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 
เออ เสียคำรามเสียคำราม
เสือคำราม
โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
โอ้
เมื่อกี้ว่าเจ้า
ทุกท่านที่รับชมเสือพาไปครับ
มวนมวนนะฮะสำหรับคลิปนี้
เมื่อกี้ว่าเจ้าเสียคำราม
ขอบคุณนายแบบของเรานะฮะค่ะ
กดไฮไลท์ให้หน่อย
เออเป็นกำลังใจให้ทุกช่อง
เสือพาไปนะจ้ะ
กดให้ไลค์ยังไง
นะคะ
กดยังไงให้ไลค์
อ่ะอ่ะ
แขนยาว
แอนกด
กดยังไง
สวย
ไฮไลท์ให้หน่อย
เดี๋ยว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 
ค่ะ
กดยังไงกดตัวนี้บ่
อ่ะอ่ะอ่ะอินทิรากดแล้ว
อ่ะ
อ้าวอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็
วันนี้เราก็มาอยู่บนก็สนุกเฮฮานะคะ
ฮานะฮะ ฝากสั่งซื้อเสื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ
หาเก้าอี้มานั่งนะคะ
เอฟ ซี สวัสดี